เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันที่เราติดตามสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิดนะคะ และมีความรู้สึกร่วมไปในหลายทิศทางด้วยกัน แน่นอนที่สุดค่ะ ความรักชาติและความรักศักดิ์ศรีของประเทศไทยและศักดิ์ศรีของคนไทยก็แผ่ซ่านไปทั่วนะคะ แต่ก็มีข้อมูลที่ต้องให้เตือนใจกันนะคะ และข้อมูลที่จะต้องได้รับรู้อย่างรอบด้านค่ะ
เด็กบางคนน่ะ พ่อแม่เขาออกไปทำงาน เขาไม่รู้ว่าเขาจะออกจากบ้านแล้วไปไหนต่อ เราก็ต้องแบบมอบเรื่องปลอดภัยให้เขา ให้เขารู้สึกว่าสบายใจได้นะ ฉันดูแลนะ หรือถ้าใครแกล้งมาบอกฉันนะ เดี๋ยวฉันช่วย ห้องสมุดมูลนิธิสิกขาเอเชียตั้งอยู่ที่คลองเตยค่ะ อยู่ในสลัม ตั้งเพื่อเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เด็กๆค่ะ
อย่างพื้นที่ตรงนี้จะมีคนต่างสัญชาติมาอยู่เนี่ยที่เยอะก็จะเป็นคนกัมพูชา คนกัมพูชามาอยู่เนี่ย มาด้วยสองแบบหนึ่งคือมาแบบถูกต้องสองคือมาแบบไม่ถูกต้อง ก็มีแค่สองแบบ เราไม่ไปตามดูว่าถูกหรือไม่ถูก เพราะว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยหรือว่าให้ความสำคัญเนี่ยคือเด็ก
ថ្ងៃសថ្ងៃអាទិត្យ ទីពីរ ដប់បី ដប់ប្រាំពីរ ផល
พ
ផល
พอจึงกอ
ផល
กอ
បង្ក
พอจึงกอ
បង្ក
กอ
ក
กออา
កា
กาหนึ่งนะ
เด็กกัมพูชานะกับเด็กไทยที่เนี่ยก็มีพวกแบบซีกันนะ เขาไม่ได้เอา ชายแดนมาคุยกันนี่ จริงนะเขาไม่ได้มาตั้งโต๊ะนะเออวันนี้สถานการณ์ชายแดนว่าไงบ้างไอ้ฝั่งนี้ยิงจรวดมากี่ลูกนายกคนนี้พูดว่าอะไรถามว่าเด็กเอาเรื่องเหล่านี้มาพูดไหมนายกชื่ออะไร บางทีมันยังไม่รู้เลย แต่เขารู้ว่าวันนี้เขาจะทำอะไรเขาจะทำเขาจะเล่นที่ไหนเขาจะเล่นกับใคร
น้องเปลกับน้องอันนะคะ ทุกครั้งที่ได้ยินคำว่ามีลำนะ วันแรกเขาจะตัดสินใจเลยว่า หนูไปนอนบ้านพี่ได้ไหม นอนตรงนี้ก็ได้ ตรงนั้นก็ได้ อะไรก็ได้ หนูไม่กินข้าวบ้านพี่หรอก หนูกินข้าวบ้านหนูเสร็จหนูแค่ไปนอน แล้วมาด้วยกันนะ อะไรอย่างเงี้ย น้องเปลอ่ะเป็นเด็กที่ ใจกว้าง อัธยาศัยมาก ก็คือว่าเอ็นดูอันอันมาก ถ้าอันอันหนูไม่มีข้าวใช่ไหม ได้กินกับพี่นะ พอน้องอันอันเวลาเห็นพี่เปลเขาโกรธน้องอันอันก็จะเหมือนแบบพี่เปลเป็นอะไร แล้วเข้าไปคุย แต่ก็จะไม่แบบหนูขอโทษนะ เดี๋ยวเขาก็ทั้งอ้อมเขาก็ คุยกันดีๆ ใช่ ไม่มีเรื่องแบบทะเลาะข้ามวันเหมือนผู้ใหญ่อะ ข้ามวันข้ามคืนข้ามเดือนอะไรเงี้ย นิดเดียวเขาก็คุยกันแล้วก็หาย
อ่ะ ทีนี้เพื่อนทั้งหมดกี่ตัวเอ่ยมีใครบ้าง
คุณช้างคุณหมีคุณฮิปโป จระเข้ปลา
เด็กควรจะอยู่เหนือความขัดแย้งทั้งปวงหรือเปล่า เด็กบางคนเนี่ยนะฮะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคำว่าชายแดนคืออะไรอ่ะ ชายแดนแปลว่าอะไรกูยังไม่รู้เลย แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าปัญหาคืออะไรปัญหาชายแดนคือไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ตรงนี้มันประเทศไทยแล้วตรงไหนสิ้นสุดตรงไหน
จะไปพักก่อน
แล้วเราเองในฐานะที่เป็นคนดำเนินกิจกรรมเนี่ยเราควบคุมบรรยากาศของกิจกรรมได้เนี่ยเราก็จะไม่ทำให้บรรยากาศของความขัดแย้งมันเกิดขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการพัฒนาเด็กเนี่ยมันเกิดขึ้นจากคนที่ทำกระบวนการด้วยเราไม่เลือกที่จะเอาหัวข้อของความขัดแย้งเอาหัวข้อของความแตกต่างเอาหัวข้อที่เกิดการเปรียบเทียบ มาคุยกันเพื่อจะสร้างที่จะบ่มเพาะที่ทำให้เด็กเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น เราไม่จำเป็นที่ต้องเอาเด็กมาอยู่บนความขัดแย้งใดๆเลย ผมจะทำกิจกรรมที่ทำให้เด็กทุกคนเนี่ยเข้าใจความแตกต่างระหว่างกัน แล้วก็บอกเด็กว่าถ้าเราเจอคนกัมพูชาเนี่ยเรายังสามารถยิ้มให้เขาได้อย่างบริสุทธิ์ใจ และอย่าลืมว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นมนุษย์เหมือนกับเรา ผมเปรียบเทียบว่าเด็กเนี่ย มันเหมือนฝูงนกอะฮะ เคยเห็นนกที่บินบนฟ้าไหมครับมันรู้ไหมครับข้างล่างเนี่ยเป็นเป็นไทยหรือกัมพูชา มันรู้ไหมครับว่านี่ไอ้ธงชาตินี้ธงชาติที่มีปราสาทนครวัดเป็นธงกัมพูชาด้วยพวกเราเว้ยต้องระวังนะมันรู้ไหมครับมันไม่รู้รู้ไหมครับตรงนี้พม่า ไม่รู้รู้แต่ว่าตรงนี้เป็นภูเขาตรงนี้เป็นร่องความร้อนที่จะบินตรงนี้เป็นเส้นทางอพยพเหนือลงใต้หรือไปทางตะวันออกตะวันตกนกบนฟ้ารู้จักเพราะว่าเป็นสัญชาตญาณของการมีชีวิตอยู่ เด็กเหมือนนกที่อยู่บนฟ้านี่แหละ
เขาเขารบกันเป็นเรื่องของรัฐบาลไม่ใช่เรื่องของพวกหนู